เรามีสภาวะเศรษฐกิจที่โตต่ำมาก เรามีประเด็นเรื่องของสังคมสูงวัย เรามีประชาชนที่มีหนี้สูง ขีดความสามารถในการแข่งขันก็ไม่ได้สูงมาก คือมีสิ่งที่ผุพังอยู่ในบ้านเราอยู่พอสมควร สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงในช็อคครั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ย ผลกระทบมันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนคะ เมื่อเทียบกับวิกฤตที่เราเคยเจอ อย่างเช่นถ้าใหญ่ๆของบ้านเราก็ต้มยำกุ้งเมื่อปี 40
ครั้งนั้นส่วนใหญ่เป็นวิกฤตคนรวย คนระดับล่างไม่ค่อยกระทบมาก คนตกงานก็เป็นกลุ่มพวก finance นะกลุ่มบริษัทยักษ์ๆนะฮะสมัยก่อนเรานำเข้าเยอะมาก พอ 40 ปุ๊บค่าเงินอ่อนไปจาก 25 บาทไปเป็นครั้งหนึ่งสูงไป 50 กว่าบาท แล้วก็settle มาประมาณ 40 กว่าบาท มันก็ทำให้ เราก็ competitive ขึ้นมา แต่ไม่ได้แข่งขันได้เพราะว่าเราดีเด่นหรืออะไร เพราะว่าตอนนั้นก็ค่าเงินเราอ่อนมากนะ ตอนนี้เราก็เห็นวิกฤตที่ผ่านมาค่าเงินเราก็แข็งอีกนะฮะ แล้วตอนนี้เครื่องจักรของเรามันก็เริ่มมีปัญหา ปี 97 หรือเป็นวิกฤตแบบโควิดที่ต้องปิดกันนานแล้วอันนั้นคือ sharp แล้วก็ short ก็คือแบบ